สวัสดีครับ คุณผู้ชมอยู่ในรายการวิเคราะห์ราคาภาษาเทรดเดอร์ กับการวิเคราะห์ราคาสินค้า หนึ่ง นาที สั้นง่ายเข้าใจได้ใน หนึ่ง นาที มาดูราคา Binance หรือ BNB ล่าสุดกันนะครับ ตอนนี้ หกร้อยสามสิบสาม เหรียญ แนวต้านที่สำคัญ หกร้อยห้าสิบสอง หกร้อยเก้าสิบเอ็ด เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง แปดร้อยเจ็ดสิบหก ตามลำดับ ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัว หากเขาย่อลงมาแล้วมีโอกาสปรับตัวขึ้นไป อาจจะเกิดสัญญาณการกลับตัวได้ ถ้าเขาย่อนิดเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย หกร้อยเก้าสิบเอ็ด เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แปดร้อยเจ็ดสิบหก นะฮะ ให้ทยอยแบ่งขายบ้างบางส่วนอาจจะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เมื่อราคาพักฐานลงมากลับมาที่เดิมแถวแถวหกร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือ หกร้อยห้าสิบสอง ค่อยทยอยซื้อคืนเป็นการขายลดความเสี่ยงที่ราคาแพงๆ ในทางกลับกันถ้าเขาเกิดลงลึกๆนะฮะ จนมาเจอแนวรับแถวแถวห้าร้อยหกสิบ หรือ ห้าร้อยสิบแปด ห้าร้อยยี่สิบ ตรงนี้ซื้อคืนได้ เพราะในอนาคตตัวนี้ยังคงมีปัจจัยพื้นฐานที่ดีอยู่ ลง ห้าร้อยหกสิบ ลง ห้าร้อยสิบแปด อาจจะกลับมาทดสอบได้ที่จุดเดิม หกร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ตามลำดับครับ ในขณะที่ถ้าเป็นราคาไทยก็ไม่ได้แตกต่างกัน แต่ราคาไทยเขามาชนจุดสูงสุดก่อนหน้านี้ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันสองร้อย เรียบร้อยแล้วตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัว แนะนำถือต่อได้ ถ้าเขาย่อลึกอย่างเช่น หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือกระทั่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ตรงนี้สามารถซื้อคืนได้เช่นเดียวกัน ในขณะที่ถ้าเขาปรับตัวขึ้นเลย ขึ้นแบบแรงๆ โดยที่ไม่ได้ย่อลงมาเลย แนวต้านสำคัญ สองหมื่นเจ็ดพัน ประมาณ เจ็ดสิบ หรือ สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้วน หรือกระทั่ง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โดยตัวเลขกลมๆแบบนี้นะครับ คือจุดที่ควรจะขายลดความเสี่ยงบ้าง เพราะหลังจากนั้นหากราคาย่อลงมาแถวๆจุดเดิมครับ สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ เราค่อยมาซื้อคืนนะครับ เป็นการทริมนะครับ หรือเอากำไรออกเพื่อลดความเสี่ยงบ้างตามลำดับ ตัวนี้ดีถือต่อได้ตามสัญญาณ หากใครเข้ามาตามสัญญาณตัวนี้ไม่จำเป็นต้องขายก็ได้ไปยาวๆ แล้วถือก็ขายอย่างเดียวตามสัญญาณตัด แต่ถ้าสมมุติว่าจะแบ่งขายลดความเสี่ยงก็แนะนำแนวต้านอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมทำงานในการที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆต่อไปในอนาคต แล้วกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้ สวัสดีครับ